สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยวนสยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิในช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์คุณสมัยสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ก็ประกบคู่มวยไว้ตามรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องเจอกับซุปเปอร์แบงค์ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองมัสแตงรถสวยจ่าเจเจอกับยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่สามยอดฉัดเล็กศิษย์ชัยโย เจอกับณรงค์ฤทธิ์ลูกกลมหลวงที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากัน คู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้ครับฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีเจอกับฉลามทองศิษย์ฉลามขาวพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันครับ ครับเช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งสี่คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง เพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องเจอกับซุปเปอร์แบงค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากันครับ มุมแดงเพชรมรกตอายุสิบหกจากนครสวรรค์ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสองกิโลกรัม ชกมาสามสิบกว่าครั้งซ้อมที่ศิษย์สองพี่น้อง ตัวนี้เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับแต่ว่าชกชกหยุดหยุดล่าสุดนี้ปีหกแปดนี้กลับเข้ากรุงมาอีกครั้ง ก็มามีแพ้คะแนน โฮมุระ อาเบะที่รายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน แล้วก็ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสามประตักทองคำซินบีมวยไทยที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปีหกแปดที่ผ่านมาครับครับส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินซุปเปอร์แบงค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีอายุ ยี่สิบสอง จากลำปางส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัม ชกมา สี่สิบ กว่าครั้งซ้อมที่ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปางครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคงเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมแข็งแกร่งแข็งแรง เป็นเพกภูทรเหลี่ยมเชิงดีครับล่าสุดเข้ามาโชว์ฟอร์มไว้ในเมืองกรุงก็มาชนะคะแนน เจ้าเสือใหญ่สิทธิสาธิตที่ศึก มวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมปีหกแปดที่ผ่านมาครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ เพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องอายุสิบหกเป็นรุ่นน้องหกปีได้สูงได้ลอยแต่ว่าเวทไปปล่อยน้อยกว่าหนึ่งโลครับ ส่วนน้ำเงินซุปเปอร์แบงค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีรุ่นพี่เหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมดักสัตว์แข้งดักเสียบดักแทงต้นๆนี้น่าจะทำได้ดีกว่า นะครับส่วนแดงเพชรมรกตนี่ เป็นมวยเข่าครับ ต้องเดินเปิดเกมแต่ต้นๆนะครับใช้ความสูงยาวของร่างกายปั้มรัดฟัดตีเพื่อให้คู่ชกนี้แผ่วปลายให้ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของรุ่นพี่ซุปเปอร์แบงค์จะสายเหลี่ยมมวยไอคิวมวยที่ดีกว่าดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะ คะแนนรุ่นน้องเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินครับซุปเปอร์แบงค์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองกันเลยครับ มัสแตงรถสวยจ่าเจตเจอกับยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่ากัน มุมแดงมัสแตงรถสวยจ่าเจตหรือว่าปราบปรามสอศักดิ์เกษมอายุสิบเจ็ด จากโคราชนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมชกมาสามสิบกว่าครั้งซ้อมที่สอศักดิ์เกษม จังหวัดนครราชสีมาครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง ฟอร์มสามข้างหลังมีแพ้น็อกยกสองเดโชชอแม่ลานที่ช่องเจ็ดสี แพ้น็อกยกหนึ่งจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดชนะน็อกยกสี่เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินยอดชิงชัยพีเคแสนชัยอายุยี่สิบสาม จากนครศรีธรรมราชนะครับนี่ก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมหายไปนานนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับดักสาดแข้งเหลี่ยมเชิงดีกระดูกดี กลับมาซ้อมที่ค่ายใหญ่ครับพีเคแสนชัย ฟอร์มการชกก่อนหายไปก็มีแพ้คะแนนเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งที่ช่องเจ็ดสี เมื่อสิบหกมกราคมปีหกห้าโน่นนะครับแล้วก็แพ้คะแนนสิงห์วิเศษภูเก็ต สิงห์มวยไทยที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกห้านะครับ ก็ ประมาณสามปีครับที่หายไปนะครับไฟนี้เป็นไฟแรกที่กลับมา รูปเกมที่น่าจะเป็นครับแดงมัสแตงรถเสือจ่าเจตหรือว่าปราบปรามสอศักดิ์เกษมอายุสิบเจ็ดเป็นรุ่นน้องหกปีกระดูกมวยเป็นรองครับแต่ว่าสภาพร่างกายดีกว่าเพราะว่าชกประจำสม่ำเสมอหนุ่มแน่นกว่าครับ ส่วนน้ำเงินยอดชิงชัยพีเคแสนชัยหรือว่ายอดชิงชัยตลิ่งงามมวยไทยรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีแต่หายไปนานอย่างที่บอกต้นต้นนี้เหลี่ยมเชิงดีกว่าครับน่าจะออกนำไปก่อน ส่วนมุมแดงมัสแตงรถสวยจ่าเจตถ้าจะชนะต้องเปิดเกมแต่ต้นๆนะครับปั๊มรัดฟัดตีเพื่อให้รุ่นพี่นี้แผ่วปลายให้ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของยอดชิงชัยครับที่รอดักสัตว์แข้งดักเสียบดักแทงอยู่แล้วนะครับ ผมให้น้ำเงินครับยอดชิงชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามครับ ยอดฉัตรเล็ก สิทธิ์ชัยโยเจอกับณรงค์ฤทธิ์ลูกกลมหลวงพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ ยอดฉัตรเล็กสิทธิ์ชัยโยอายุยี่สิบจากกำแพงเพชรส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมชกมาห้าสิบกว่าครั้งซ้อมที่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลาย เคยเข้ามาชกในเมืองกรุงไว้ที่ช่องสามเมื่อหลายๆปีก่อนนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กลับเข้ากรุงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำเงินณรงค์ฤทธิ์ลูกกลมหลวงอายุสิบแปดจากสุรินทร์ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมชกมาสามสิบกว่าครั้งก็ซ้อมที่ลูกกลมหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแกล้งเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางได้เดินเป็น พระเอกภูธรทางภาคใต้ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ากรุงนะครับ ครับคู่นี้ทั้งคู่ นะครับเป็นมวยเก่งภูธรหรือว่าพระเอกภูธรก็ว่าได้นะครับแดงยอดฉัตร เล็กนี่ อายุยี่สิบปีเป็นรุ่นพี่สองปีเสียเปรียบส่วนสูงเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่ากระดูกดีกว่าครับ ส่วนน้ำเงินณรงค์ฤทธิ์ลูกกลมหลวงรุ่นน้องได้สูงได้ลอยแต่ว่าเวทปล่อยๆน้อยกว่าหนึ่งโลทั้งคู่นี่เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับ ก็ยังใหม่สำหรับเมืองกรุงครับประวัติการชกนี่ยังไม่ค่อยมีในเมืองกรุงนะครับ แดงยอดฉัตรเล็กนี่เป็นสิงห์เหนือส่วนน้ำเงินณรงค์ฤทธิ์เสือใต้นะครับสิงห์เหนือเสือใต้มาเจอกัน เบื้องต้นนี้ผมมองไปทาง ยอดฉัตรเล็กครับยอดฉัตรเล็กสิทธิ์ชัยโยเป็นรุ่นพี่กระดูกดีกว่าครับ ผมให้ มุมแดงครับยอดฉัตรเล็กสิทธิ์ชัยโยเป็นมวยรักไม่ชอบระดับหนึ่งดาวครับ มาถึงคู่เอกคู่ที่สี่ประจำวันนี้ครับฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีเจอกับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากัน ฉลามดำรองแพ้สำนักบกชลบุรีอายุ สิบแปด จากกัมพูชาส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบหก กิโลกรัม ชกมา เจ็ดสิบ กว่าครั้ง ซ้อมที่หนองบางทราย จังหวัดชลบุรีครับ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในเหนียวแน่น ประเภทตั้งรับจับทางได้เดินเป็นเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ฟอร์มสดครับ ห้าไฟหลังนี้ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรเดือดออุดอุดรที่ศึกมวยไทยพันธมิตร พาท่าแพ้คะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดเอาชนะคะแนนนมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวอายุ สิบเก้า จากสงขลาส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัมชกมา ห้าสิบ กว่าครั้งซ้อมที่สอสันเพชรจังหวัดสงขลาครับ ตัวนี้เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีฉลาดรวดเร็วเก๋าเกม ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามข้างหลังนี้ยังไม่แพ้ใครครับมีชนะคะแนนสี่พลังสอสละชีพที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดชนะคะแนนไม้แหลมท่าแซยาสัตว์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับ ฉลามดำรองแป๊ะสำนักบกชลบุรีหรือว่าแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์อายุ สิบแปด เป็นรุ่นน้อง หนึ่ง ปีครับเสียเปรียบส่วนสูงแต่ว่าเวทปล่อยๆนี่มากกว่า หนึ่ง โล ส่วนน้ำเงินฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวรุ่นพี่ได้สูงได้ลอย ประเภทดักสาดแข้งตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวา ต้นๆน่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่าฉลามดำรองแป๊ะสำนักบกชลบุรีจะอาศัยเหลี่ยมเข่าปั๊มรัดฟัดตีเบียดแซงเอาชนะฉลามทองได้ท้ายๆครับ ผมให้ฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีเป็นมวยรักมวยชอบระดับ สี่ ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้ง สี่ คู่ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์นี้ คู่ที่หนึ่งให้น้ำเงินครับซูเปอร์แบงค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับ คู่ที่สองก็ให้น้ำเงินครับ ยอดชิงชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สามให้แดงครับ ยอดชัดเล็ก สิทธิ์ชัยโยเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ คู่สี่ให้แดงครับฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามได้แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ